สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ กับช่องรถสวยถูกคุณภาพดีต้อง perfect ค่ะ วันนี้นะคะเบลขออนุญาตนะคะมานำเสนอรถบ้านมือเดียวนะคะ กับ Mazda 3 1.6 Hatchback นะคะ รถคันนี้ปี 2013 เกียร์ออโต้ รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยติดแก๊ส 100%นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถบ้านลำดับที่ 1 นะคะ ขับขี่มาแล้ว 170,000 กิโลเมตรนะคะ book service อยู่ครบ เข้าศูนย์ตลอดการใช้งาน รถมีประกันชั้น 2 บวกนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซี ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบรอบคันนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำสวยสะอาดเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี ภายนอกก็สีขาวสวยสะอาดมากค่ะ รถนะคะพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซี ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ มาดูมาลองขับขี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภาษีหมดธันวา 66 นะคะ คันนี้น้องเบลขอเสนอขายเงินสดที่ราคา 239,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรหาเบลได้ที่เบอร์ 082 654 9335 นะคะ สะดวกเข้ามาดูมาลองขับขี่กันก่อนได้เลยนะคะ ที่นวมินทร์ 74 ค่ะ สวัสดีค่ะ